ไปเซ็นทรัลบางนาพี่ ฮัลโหลเพื่อนๆ ชีวิตต้องป๊อปครับ วันนี้ฮะ เช้ามากครับ นี่เดินทางครับ นี่อยู่บนรถแท็กซี่กับพี่เขานะครับ ก็มาเป็น vlog นะครับวันนี้ วันนี้เราจะเดินทางครับ ไป ไปกับเพจเพจหนึ่งครับ เป็นเพจของรุ่นน้องผมเองครับ เขาทำท่องเที่ยวครับ นัดกันอยู่แถวบางนา เห็นวันนี้เขาบอกว่าเขาจะพาไปเที่ยวนะครับ เมืองจันทบุรีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ว่าจันทบุรีมีอะไรเที่ยว ผมก็ไม่ได้ไปเมืองจันทร์นานแล้วนะ ผ่านอย่างเดียวเลย พี่ครับ
ครับผม
คิดยังไงครับคำว่าส่งรถครับพี่ เวลาผมโบกแล้วบอกโอ้เดี๋ยวส่งรถส่งรถเนี่ยคือไงครับพี่ผมไม่เข้าใจเลยพี่
อืมคำว่าส่งรถเนี่ยบางทีน่ะ หนึ่งมันก็มีสองแง่นะเขาอาจจะส่งรถจริงๆแต่ว่าคำว่าส่งรถเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าคุณไม่สะดวกอย่างแบบว่าคุณดูเวลาคุณกระชั้นชิดเกินไปเนี่ย
ครับ
คำว่าส่งรถเนี่ยคุณอาจจะ อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วว่าอาจจะว่าเออพี่ผม ผมติดเวลานะผมจะต้องใกล้จะส่งรถแล้วอย่างเงี้ยนะโอเคคุณคุณมีเวลามาตรฐานไม่ใช่ว่า
อ่า อ่า ผมไม่ อ่า
เวลาไหนคุณก็บอกว่าคุณส่งรถเวลาไหนคุณก็บอกว่าคุณส่งรถ
เออ ใช่
อ่ามัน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 ไม่ใช่ข้ออ้างมาตรฐานอ่ะ
ครับ
จริงๆเวลาส่งรถจริงๆของของของแท็กซี่อะนะเขาก็รู้รู้กันอยู่ว่าเป็นเวลาช่วงไหน
ครับ อ่า มันมีกะอยู่ใช่ไหมพี่
อ่าใช่มันมีกะอยู่แต่แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคำว่าส่งรถเนี่ยคือเขาเขาจะใช้กันแบบว่า
เออ
ทุกเวลา
เออ จริง
อ่า
พูดประจำเลยสมมติถ้าถ้าจะไม่ไปพูดให้พูดคำเดียวว่าส่งรถ
ทุกเวลา อ่าใช่ถูกต้อง
เพื่อนๆครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจครับ ชีวิตต้องป๊อปก็กระโดดมาอยู่ในรถอีกคันหนึ่งแล้วฮะ เรามาอยู่กับพวก ทีมอีกทีมหนึ่งนะฮะ น้องๆครับจากเบสอาราวนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเย้เย้อุ้ยทำไมสวยวะ เมื่อกี้มันยังไม่สวยเลยอ่ะเพราะกด record มันสวยเลยอ่ะ โอ
เอ่อ้
นี่ครับน้องผมครับข้างๆครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมชื่อภูนะครับจากเมสราว
อ๋อน้องภูเมสอาราวเย้อ้าว
ใช่ครับ
เอาไป แนะนำเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อฟี่นะคะ จากเมสราวเช่นกันค่ะเอ้ย
อ่ะเย้ คนละครับ
เมสราว อันนี้คือ
ใครครับ
แม่ย่านางครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่
แกไปเลยไม่
คุณพูดอย่างนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ
พูดละ
อ๋อ นี่ครับคุณฝนนะฮะเมดาราเหมือนกันครับ โอ้โหวันนี้ฮะชีวิตต้องป๊อปมาแจมกับน้องเขานะครับ วันนี้พวกเราจะเดินทางไปไหนครับภูครับ
วันนี้จันทบุรีครับเราใช้
จันทบุรี
ใช่
อื
ใช้เส้นทางวิ่งทางพระรามสองนั่นเองครับ
ม ไม่ใช่ฮะคือจริงๆเป็นออกมาทางแกลงครับแต่ว่าเขาทำถนนนะฮะตะกี้ก็เลยเกิดความวุ่นวายนิดนึงฮะ
เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ เออ เออถนนพัง
เมดอลาวคืออะไรครับ ผมอยากรู้มากเลย เห็นผมก็ไปกดติดตามเพจมานะครับ
พี่สงสัยใช่ไหม
ก็เห็นแบบโอ้โหลงรูปท่องเที่ยว มีทริปกินมีโอ้โหแช่ออนเซ็นโอ้เยอะแยะไปหมดเลย
อ่า อ่า
คืออะไรครับ
คือพี่ จริงๆแล้วเนี่ยภาพที่คนเห็นมันคือภาพที่สวยๆงามๆคนที่มาดูเนี่ยก็เฮ้ยเมสลาวก็เอาอารมณ์แบบเที่ยวดูหรูดูแบบดูมีสไตล์ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ เออครับใช่
แต่จริงๆแล้วความเมสลาวนี่ต้องบอกว่ามันแปลว่าความพังครับผม
ความพัง
ใช่เรายังมีเบื้องหลังที่เรายังไม่เคยเปิดออกไปให้คนดูได้ดูนะครับจริงๆเมสลาวมันแปลว่ายุ่งเหยิงหรือว่าความโกลาหลอะไรพวกเนี้ยคือคือความไม่สมบูรณ์คือความพังที่เกิดขึ้นในการออกเดินทางของพวกเรานะครับ
ทำไมฮะ เหรอครับทำไมพังครับ เหรอฮะ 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 อ๋อ อ๋อ อ๋อหวังว่าชีวิตต้องป๊อปนะครับ คงไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับ
มีทุกทริปครับ
วัน เอ๊ะ
ไม่ทันแล้วค่ะที่มาอยู่กับเราปุ๊บ
ไม่ไม่ฮะไม่ฮะผมผม
รวมเป็นหนึ่งเดียว
คงคงไม่ฮะวันนี้ผมมีโอกาสได้มาเที่ยวเล่นกับเขาด้วยนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองดูครับว่า
รับรองว่าสนุก
เออความมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่จันทบุรีเขาบอกว่าจันทบุรีเนี่ยครับเป็นเมืองของอัญญอ่าเขาเรียกอัญมณี
อ
นะครับ จันทบุรีเนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรจังหวัดที่มี
ืม
ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวกัน และที่สำคัญนะอาหารเขาครับ เขาต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวกั้งใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวปู
ป ใช่ไหมเออต้องเตี๋ยวปูกั้ง เดี๋ยวเราจะลองลองไปชิมกันดูนะครับ ว้าว ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ เมืองจันทร์ละ ตอนนี้ หาข้าวกินก่อน นะฮะเราหาข้าวกินก่อน ตอนนี้ก็เดินกันอยู่ครับ นี่เราอยู่กันตรงสะพานนิรมนนะฮะ ข้างหลังก็เป็นโบสถ์นะ เดี๋ยวเราลองดูนะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คือตอนนี้เรามาถึงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงนิดๆ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ ดู
เย็นค่ะ
มีคนตัดไร่อ้อยมาด้วย คนนะคนทำไร่อ้อย ดูดูชุดดิ
ใช่ไหมเมื่อกี้ฉันก็มองอยู่
อ๋อนะฮะ
สลาวหิวข้าวมากตอนนี้
อ่าตอนนี้หิวโหยฮะ หลังจากที่หลับไปแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ฮะ มากันนี่เลย
คอแห้ง
ของฝากของฝาก ของกินเยอะแยะเลยอะของกินเพียบเลย ใครที่ชอบสายกินนะต้องมาเลยเนี่ย มีอะไรเนี่ยขนมไข่กรอบเดี๋ยวเรามาเดินดูดีกว่า เนาะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เราก็มาอยู่ในนี้แล้วครับ แต่ตอนนี้หาร้านกันครับ
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only do it to remove her from a plastic, and that's it.
นี่ฮะ แต่ตอนนี้มีที่นั่งหรือเปล่า อ่ะ เราก็มาถึงร้านของเชอีทนะฮะหรือร้านป้าอีทนั่นเองนะฮะ ก็ เป็นก๋วยเตี๋ยว ชื่อดังของที่นี่นะครับนี่ นะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวกั้งนะครับ ลวกจิ้มนะฮะ แต่ตอนเนี้ย คนเพียบ อย่างเพียบฮะ นี่ครับ
เจ้าแรกประเทศไทยเนาะ
นี่เจ้าแรกประเทศไทย
สามสิบบาทเทศบาลไล่มาก่อนเยอะแยะ
เหรอ
เออ
เมื่อกี้คุยกับป้าป้าบอกว่า ถามว่าอะไรอร่อยอะป้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยอะจะบอกได้ไงแล้วคนขายก็ต้องบอกอร่อยทุกอย่างเออ
ร้านเป็น
เหรอ อ่าเดี๋ยวลองดูฮะเดี๋ยวลอง
ปูผสมยายหนุ่ม
เออ นี่เจ้าแรกเลยนะเป็นก๋วยเตี๋ยวกั้งใช่ไหม
ขายสามสิบบาทอะน้องคิดดูกันว่าสามสิบปีขายขนาด
เออ เออขายตั้งแต่สามสิบบาทอ่ะฮะ ฮะดูฮะปูฮะ
จอบนิดๆก็มาเปิดตลาด
อ๋อคุณชอบนี้ที่นะฮะ
ตู้หัวจอนน้อง
อืม
สามสิบบาท
นะ
เนี่ย ได้มีไก่ไง
อ่า อ๋อเข้าใจ เออเป็นมุสลิมก็กินได้ นะครับ ดูฮะเนี่ย
ขอให้บอก
ขอให้บอกขอให้บอกเดี๋ยวรอดู
นะ
ใช่ เดี๋ยวครับตอนนี้ฮะอยู่นี่ฮะขนมแปะครับควยลิงครับ ถามแม่ก่อนเดี๋ยวว่าแม่คืออะไรแม่ครับ ขนมควยลิงคืออะไรครับแม่
ขนมแป้งธัญพืช
ขนมแป้งธัญพืช
แป้งที่ผสมธัญพืช
แป้งธัญพืชหน้าตาเป็นไงแม่
เนี่ยค่ะในนี้เลย
เอาเอามากล่องเอามากล่อง
ได้ค่ะ
กล่องเท่าไหร่แม่
กล่องละยี่สิบค่ะ
กล่องละยี่สิบเอาลองกินหน่อยลองชิมเลย เดี๋ยวจ่ายตังค์แม่ก่อนนะ ชิมหน่อยนะแม่นะ
จะมีที่นี่ร้านเดียวที่มีน้ำกะทิราดถ่ายรูปไหมคะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยครับเออแม่ทำไปเลย อ๋อเนี่ยฮะคุณเพื่อนๆนะฮะมาลองดูนะฮะยี่สิบบาท
ร้านนี้มันจะออกทีวีคนก็จะมาตาม
อ๋อ
รีวิว
ริมรีวิวนะแม่นะผมก็ลองมาชิมดูนะแม่นะ
จ้ะมาจากไหนคะเนี่ย
กรุงเทพจ้ะแม่ เดี๋ยวผมชิมนะ
มาจากช่องอะไรหรือเปล่า
โอ้ผมก็ทำของผมเองเหมือนกันแม่
อ๋อทำเอง
ฮะผมก็ทำเหมือนเขาเหมือนกัน
อืมจ้ะ
โอ้แม่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมลองชิมหน่อย ลองชิมดูครับอ่าเพื่อนๆวัน
วันนี้คนจะน้อยค่ะ
เหรอครับแม่วันนี้คนวันอาทิตย์นะน่าจะคนเยอะนะ
เสาร์อาทิตย์จะแน่นวันนี้ไม่แน่น
อ่าฮะ ผมแม่ลองชิมดูก่อนว่าแม่เอออร่อยเปล่าเป็นไง นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ อืม
ไปได้ไหม
อืม
พอทานได้ไหม
อร่อยมากแปลกเลยเป็นแป้งๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำกะทิ แล้วก็มี อะไรนะ
แป้งผสมธัญพืช
อืมแป้งผสมธัญพืชก็ดีนะแม่นะ
กินดูแปลก
อร่อยดีอ่ะ ไม่เคยกินเลยแม่อร่อยอ่ะ
ๆมีเฉพาะที่เมืองจันทร์เท่านั้นนะที่อื่นไม่มีอะค่ะ
อืม อืม บอกเลยอร่อย ออยมาลองมากินนะครับ
ติดด้วย
ที่ตลาดแห่งนี้นะลองมาแวะดู ขนมกล้วยลิงไม่ใช่เรื่องนะมันเป็นชื่อเขา
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet.
นี่คือ พลอยประมาณนี้อันนี้เรายกตัวอย่างอันนี้มันไม่ใช่พลอยจันทร์ใช่ไหมพ่อแต่ไซส์มันขนาดนี้
ใช่พลอยครับ ครับ
พ่อบอกว่าขายไปเท่าไหร่นะ
แสนกว่าบาท
แค่นี้นะแสนกว่าบาท
เม็ดเดียวครับสามกะรัต
เม็ดแค่นี้นะ สามกะรัต
สามกะรัตกว่าๆครับ
ถ้าเป็นพลอยจันทร์แท้ พ่อบอกว่าแสนกว่าบาทนะครับเดี๋ยวนี้ซึ่งพลอยเมืองจันทร์มันหายากแล้ว
เคยมี
ก็ที่เมื่อกี้บอกพ่อบอกว่าขายไปสิบเม็ดเป็นล้านแล้วนะ
ล้านกว่า
โอ้โหไม่น่าเชื่อมันงานฝีมือคืองานคนไทยเลยใช่ไหมเจรไนที่เขาดังๆอ่ะ
พลอยนั้นเก็บมาตั้งยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี อย่างพวกพลอยหัวใหญ่ๆนี่ครับพ่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างพวกหัวแหวนใหญ่ๆเงี้ยเท่าไหร่
ครับ ครับสามพันห้าครับ
โอ้แสนห้าก็ไม่ได้ราคา
ครับ เพราะตัวเรือนไม่ใช่ท้องนะแต่เป็นท้องไม่ได้
อ๋อโอเคแต่หัวพลอยแท้
ครับหัวพลอยแท้
อืม
รับประกันพลอยแท้ทุกเม็ด
พลอยแท้
อันนี้ก็ไพลินจันทร์เนี่ย
เนี่ยเหรอโอ้สวยนะไพลินนะครับ
ไพลิน ไพลินจันทร์
อืม
อันนี้มรกตจันทร์
โอ้อุ้ยพ่อสวยอะ
มรกตจันทร์
นี่เพื่อนดูดิครับสวยไหมฮะอันนี้วงเท่าไหร่พ่อ แค่แบบเนี้ย
อันนี้สี่พันกว่า
อันนี้สี่พันกว่าบาทเฮ้ยสวยนะ
มรกตจันทร์พลอยเท่ากันทุกเม็ดพลอยสวยเขียวมรกต
ดีไซน์ อืมพ่อสวยครับหัวมรกตนะครับไงก็ลองมาดูครับลองมาดูครับพ่ออยู่ขายอยู่ตรงไหนเนี่ยพ่อ
เดี๋ยวริมน้ำเนี่ย
อยู่ริมน้ำตลาดเนาะ ก็ลองมาดูครับตรงข้ามกับร้าน
รับรองถูกครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจอีเอ้เนี่ยเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่พ่ออยู่นี่
ที่
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
อันนี้พลอยจันทร์
เนี่ยพ่อพลอยจันทร์ขอขอดูเป็นขวัญตาหน่อย เพื่อนครับเนี่ยครับพลอยจันทร์นะฮะจริงๆบอกว่ามันมันหายากแล้ว
นี่พลอยจันทร์
มันมันสังเกตยังไงอะพ่อพวกเนี้ย
ดูดูเนื้อ
อ๋อเขาดูเนื้อข้างในต้องดูเออก็ต้องดูเป็นนะนะ
ดูเป็น ความชำนาญ
ต้องดูบ่อยๆครับแต่มันใสมากเลยนะพ่อนะ มัน งานฝีมืออ่ะ ผมว่า
งานมือ
เออ อันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ถึงหมื่นนะอันนี้ประมาณหกเจ็ดพันนะลองมาดูลอง
ครับ
มาดู
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only do it to
มาแล้วครับ
อืมก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
หลังก็หลับไปตื่นหนึ่งฮะ ก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแล้วฮะเดี๋ยวดูนี่ก๋วยเตี๋ยว อ่ะดู นี่ นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่ ทุกอย่างเลยใส่แม่งหมดเลยอันนี้อะไรครับ
เหมือนกันครับ
เอาเหมือนกันใช่ไหมครับ
แมน
อร่อยไหมฮะ
เส้นเหลืองสะใจ
อะไรอร่อยอร่อย
อร่อยมาก อันนี้หมูแดงครับ
อันนี้หมูแดงเหรอฮะ
ใช่
อุ้ยอร่อยจริง
พี่ป๊อปต้องชิมร้านเนี้ย
เอาเอาชิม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 
อร่อยมาก
อร่อยจริงเปล่า โกหกเปล่า
อืม
อาชิมก่อนนะครับ เพื่อนๆครับ
ไม่โจ๊ะบอกเลยอร่อยจริง
เนื้อโอ้เนื้อยุ่ยดีนะ
เห็นไหมยุ่ยมากเลย
อ่ะดูนี่ฮะ
จิ้มจิ้มจิ้มค่ะ
ต้องจิ้มด้วยเหรอ เดี๋ยวลองชิมแบบเปล่า
จิ้มมันก็จะหวาน
ๆอืม
ครบรอบปีเหรอ นี่แค่วัน
อืม
ห้าหกเอง
อืม อืม
ดีมาก
เออ มันแบบ
ตกเลยครับ
หอมหอมไม่ไหม้อ่ะ
อืม
รู้สึกปะ
รู้สึกครับ
ใช่ไหมมันเหมือนแบบ เตามันหอมหอมไม่ไหม้อ่ะ ก็ก็ก็อร่อยดีครับ ลองดูครับมาก็ลองกินดู
อันนี้อร่อย
เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะ
อ่ะลองชิมพี่พี่พี่ชิมเลยพี่ อ่ะพี่แจกอาวุธพี่ โอ้มาแล้วพี่เออชิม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 เออนี่นี่ครับนี่ผมก็มานั่งกับพี่ครับพี่พี่เอครับนั่งด้วยพี่เอชิมเหรอฮะพี่เออร่อยไหม อร่อยไหมพี่ ยังไม่กินพี่บอก ยังไงพี่
รสมันนุ่ม
รสมันนุ่ม มันเนื้อ เดี๋ยวผมลองชิมไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะ นี่อันนี้กั้งนะ อือหือ ผมเล่าที่สัมผัส
หมี่แห้ง อันนี้บะหมี่แห้ง
อืม
อันนี้ปู
อืม
พี่สั่งเส้นหมี่
อร่อยอร่อย
พี่
อันนี้ก็อะไรพี่
มีแห้งปู
อ้าวเหมือนกัน
โอ้ย
มันหนึ่งแห้งปูอย่างเดียว
อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ปูกั้ง
อันนี้ปูกั้งอันนี้ปูปูอ๋ออันนี้ปู อันนี้ปูกั้ง
ใช่ครับ
โอ้ยดูดีพี่ พี่ขอแจมบ้างดิขอถ่ายรูปหน่อยก็คือก่อนทำอะไรก็ต้องถ่ายรูป
โอ้ยนี่นี่โอ้ย ลุงฟองอยู่ใกล้เนี่ย ไปไหนไกลล่ะคะ
ธรรมชาติ
เราจะตายชวนไปวัดไหน
ยอด
วัดจันทร์ไม่
อร่อยไหม
ไปเลยขี้เกียจ
พี่อร่อยจริงๆนะกินยังชิมยัง
แต่มันจะหวาน ยังไม่กินหรอก
โอ้โหพี่
หมูเรียง
เหรอ
แล้วก็หมูชะมวงเนี่ยอาหารจันทบุรี
อ๋อเหรอต้องหมูชะมวงเออ
ก็หวานอยู่ดีไว้ใหม่ หลายรอบ
ไว้เหลือมาใหม่
อืมวันนี้กิน
วันนี้ก็กินนี่ก่อนเพราะว่าวันนี้มาเนี่ยนะก็มาเนี่ยนั่งรอไปสองชั่วโมงครึ่งแล้วก็เพิ่งจะได้นะ ป้าเขาจะเตะกูป่ะวะ
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet.
เฮ้ยอร่อยจริง
ถ้า
กั้งก็มันไม่ได้ไม่ได้แข็งเวอร์นะไม่ได้แข็งเวอร์
Smack earth, wind, fire, and flames out of these lames. Go from pretty to the range, you get hit like a train, shatter your frame, but leaves a stain. Coppers covered in brains, covered the whole.
จริงนะฮะกินไปแล้วนะเรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยว่าอร่อยนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าสมราคาครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะ เอ่อร้อยยี่สิบเอง ดูหน้าตาดิอลังการมากเลย คือเดี๋ยวนี้นะฮะถ้าหาต้มยำกั้งหรือเป็นพวกปูทะเลรวมอะไรพวกเนี้ยฮะจานหนึ่งก็ สองร้อย ร้อยแปดสิบ ยังไงก็ลองมาดูครับคุ้มค่านะครับกับการ มาแล้วก็ร้านเจอีทรอนานนิดนึง แต่ไม่เป็นไรแต่เชื่อผมเถอะมันอร่อยจริงๆนะครับใครใครที่มาจันทร์นะมีโอกาสก็ลองแวะมาดูนะร้านเจอีท คุยสนุกคุยสนุกเนี่ยลองมาแย่กันเล่นๆดู มัน แม่นี่อะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
ปลาสามรสจ้ะ
ปลาสามรสอะครับแม่อ๋อแล้วก็คือย่างอย่างนี้เลย
ปลาหวาน
อันนี้ขายยังไงแม่
ถุงห้าสิบ
ฮะ
ถุงละห้า
ถุงละห้าสิบโอ มันจะเป็นอย่างนี้อ๋อเดี๋ยวผมกลับมาซื้อนะ
จ้ะ
อืมชิมได้ด้วยเหรอแม่
ได้
โอ้ชิมได้ด้วยมีให้ชิมแล้ว มาฮะถุงห้าสิบฮะมาลองชิมดูฮะ เฮ้ย
เอาสองถุงไหมจ๊ะ
กรอบ กรอบเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอา
จ้ะกี่ถุงจะได้ย่างไว้ให้
เดี๋ยวผม
จะได้ไว้ให้กี่ถุง
สองถุง
จ้ะ
สองถุงเดี๋ยวมาเอา
จ้ะ
เดี๋ยวผมกลับมานะแม่
จ้ะ
ผมไปถ่ายงานก่อน
จ้ะ
อร่อย บอกเลยว่าอร่อย อร่อยจริง มาลองดูครับ
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket.
โคตรกรอบเลย
I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only do it to remove her from a plastic, and that's it. Smack earth, wind, fire, and flames out of these lames. Go from pretty to the range, you get hit like a train. Shatter your frame, but leaves a stain. Coppers covered in brains, calling the whole crew to help me fucking rid your remains.
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเล่าสุดยอดนะบอกเลยฮะไม่ธรรมดาครับชีวิตต้องป๊อปมาทั้งทีนะนี่ฮะ Scoody tour ครับงงไหม Scoody tour คืออะไรนี่ฮะการท่องเที่ยวแบบใหม่นั่นเองนะครับนี่ก็คือ Scoody ครับคือเอาเจ้าสกูตเตอร์นั่นแหละไปเที่ยวตามแหล่งที่ท่องเที่ยวต่างๆนี่ฮะทัวร์แบบใหม่นะครับนี่ฮะไม่ต้องเดินครับ ใช้สกูตเตอร์นะมาทำเป็นการท่องเที่ยวนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ริมแม่น้ำจันทบุรีนะครับดูดูดูพี่น้องดู ไงล่ะชิวปะล่ะ เห็นนะชิวปะ ไงนี่ขี่สกูตเตอร์ไปด้วยนะเนี่ยถ่ายไปด้วยนะเนี่ยโหโคตรเซียนเลยเนี่ย นี่เห็นนะ เห็นนะ ขี่สกูตเตอร์เนี่ย เนี่ย ใครสนใจก็ลองมาดูครับเที่ยวแบบใหม่นะครับไม่ต้องเดินให้เมื่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับรถพวกนี้ ค่อยๆไปนะครับ ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่ผมหนักแปดสิบอ่ะมันยังไปได้อ่ะ
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only do it to remove her from a plastic, and that's it. Smack earth, wind, fire, and flames out of these lames. Go from pretty to the range, you get hit like a train. Shatter your frame, but leave the stain.
โอ้ขอบคุณมากครับที่ถือกล้องให้นะวันนี้ฮะเราก็มากันทั้งวันแล้วครับวันนี้อยู่กับน้องๆเมสอลาวทั้งวันเลยนะฮะต้องขอบคุณมากครับ
เย้
น้องภูนะครับน้องภูครับขอบัคุณน้องฝนด้วยนะครับนี่ฮะก็
ขอบคุณมากคร บ พี่พี่ขี้อยู่
อ๋อเออ
ไม่ใช่พี่ขี้
ก็เนี่ยตามสูตรอะนะ แล้วยังไงครับนี่ฮะเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์อะไรวะเดี๋ยวขอดูก่อนนะผมแม่งนึกไม่ชื่อออก โบสถ์นี้นะครับพี่น้องครับเขาเรียกว่าโบสถ์วัดแม่พระปฏิสนธินิรมนโบสถ์คริสต์ที่สวยที่สุดในประเทศและก็อยู่ที่จันทบุรี
สวยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
นะครับ อ๋อสวยที่สุดในตะวันออกเฉียงใต้นะครับนี่ฮะก็คือ เขาเรียกว่าอาสนวิหารพระแม่ปฏิสนธินิรมนครับโอ้โห มีประวัติการก่อสร้างมายาวนานถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้าปี สร้างครั้งแรกในปีสองพันห้าร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบสี่ คุณพระนานมากอ่ะ นะฮะสวยครับสวยจริงๆครับเป็นโบสถ์ที่สวยมากนะครับ ดูฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะมาเล่นเจ้า Scoody tour แบบนี้นะฮะเดี๋ยวลองติดตามนะเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจเมสเราให้นะครับก็ลองไปดูกันแล้วกันว่าเขาจะมีที่ไหนบ้างเขาได้ข่าวว่าเขามีหลายหลายหลาย route นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพก็มีนะครับเอ่อที่ จันทบุรีนี่ก็มีนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปติดตามดูครับถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบใหม่ไม่เบื่อ นะยังไงก็ออกไปเที่ยวไทยให้หายคิดถึงกันด้วยแล้วกันนะครับพี่น้องครับอย่าลืมครับเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์นะครับในเพจชีวิตต้อง POP ให้ด้วยแล้วก็ YouTube ของชีวิตต้อง POP ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ <laughs> ไปเล่นต่อก่อนนะแป๊บหนึ่งกำลังมันแหละ เดี๋ยวเจอกัน